มีความประสงค์อภิปรายเชิญท่านนิรัตน์ อยู่ภักดีครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายนิรัตน์ อยู่ภักดีสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดชัยภูมิต้องขอกราบเรียนท่านประธานนะครับว่า เห็นด้วยนะครับในการปรับปรุงเพราะว่า เฉพาะที่ดินของการท่าเรือเนี่ยที่คลองเตยเนี่ยถ้าตีซะว่า 2,000 กว่าไร่นะฮะท่านประธานทุกวันนี้ราคาน้อยต่ำสุดเนี่ยคือวาละ 500,000 มูลค่าที่ดินของท่านเนี่ยไม่น้อยกว่า 500,000 ล้านเพราะฉะนั้นท่านจะเป็นรัฐวิสาหกิจ อันเดียวของประเทศไทยถ้าลองจากการรถไฟที่มีมูลค่าทรัพย์สินที่ดินนะครับระดับครึ่งล้านล้านครับท่านประธาน คราวนี้ท่านประธานครับ ผมเป็นห่วงตัวนี้ครับท่านประธานนะครับ ที่ท่านขอแก้ไขมาเนี่ยนะครับในมาตราที่ 26 เขาบอกว่ากรอบอำนาจหน้าที่ของการท่าเรือเนี่ยถ้าท่านจะไปทำอะไรก็ตามเนี่ยต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีท่านประธานไปดูนะครับ นะ ข้ออนุ 4กู้หรือยืมเงินจำนวนคราวหนึ่งคราวละ100 ล้านกราบเรียนท่านประธานครับ ท่านลงทุนเป็นแสนล้านท่านจะไปประกอบการไปรวมทุนกับอีกหลายบริษัทหลายกับโครงการแต่ถ้ากู้เงินแค่100 ล้านเนี่ยนะต้องได้รับความเห็นชอบผมว่าท่านพัฒนาทำอะไรไม่ได้นะครับ คณะรัฐมนตรีไม่ต้องทำอะไรฮะมานั่งอนุมัติวงเงินกู้ของท่าน100 ล้านอันนี้เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองครับท่านประธานอันนี้ฝากท่านดูนิดหนึ่งนะครับ อนุ 6 จำหน่ายอสังหาริมทรัพย์ราคาเกิน10 ล้านบาทท่านประธานครับ ทุกวันนี้ตึกแถวเก่าๆเขาก็ขายกัน20 ล้านท่านประธานนะครับ ที่ของการท่าเรือเนี่ยครับท่านประธาน นะครับ ท่านจะไปขายอะไรเนี่ย10 ล้านเนี่ยผมว่ามันน้อยมากผมไม่เข้าใจว่าความหมาย10 ล้านเนี่ยหมายถึงว่าถ้าท่านเอาไปพัฒนาเป็นอาคารพาณิชย์หรือเป็นอาคารชุดเนี่ยต้องมูลค่า10 ล้านไหม แต่ถ้ามูลค่าทุกอย่างรวมกันเกิน10 ล้านรัฐมนตรีไม่คณะรัฐมนตรีไม่ต้องทำอะไรครับท่านประธาน มานั่งอนุมัติโครงการของท่านนี้ก็หมดปีแล้วครับ เรื่องที่สองครับท่านประธานอนุ 6เนี่ยผมไม่ทราบว่า มันมีแต่จำหน่าย ท่านประธานทราบไหมครับว่าทุกวันนี้คำว่าการท่าเรือเนี่ยไม่ได้หมายถึงซื้อที่ดินที่ติดแม่น้ำนะครับติดทะเลนะครับบนบกท่านก็จำเป็นจะต้องมีธุรกิจ แต่ท่านเขียนไว้ว่าถ้าเฉพาะจำหน่ายอย่างเดียวแล้วท่านไม่มีคำว่าจัดซื้อเนี่ยผมไม่ทราบว่าท่านสามารถจัดซื้อได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมคิดว่าในฐานะที่ถ้าผมได้มีส่วนร่วมในการแปรยติหรือเข้าร่วมเป็นพิจารณาผมจะถามท่านว่านอกจากจำหน่ายแล้วท่านซื้อได้ด้วยหรือเปล่าครับกราบเรียนท่านประธานครับสองเรื่องครับ